ท่อส่งน้ำ ของพี่น้องชาวนาครับ ที่แม่วาง เชียงใหม่ อันนี้ก็เรียกว่าท่ออะไรครับ ท่อส่งน้ำ
ก็ส่งน้ำครับ
มาจากไหนไปไหนครับ
จาก ต้นต้นมันก็มาจาก ขุนวางนะครับ
ขุนวาง
ต้นน้ำ
อืม น้ำนี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญไหมทำเกษตร
ก็สำคัญครับ
สำคัญเลยนะ
ครับ
น้ำพอไหมครับทุกปี
พอครับ
พอนะอืม แล้วอยากจะฝากบอกกรมชลประทานหรือรัฐบาลอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ย
นั้นไม่มีปัญหา
อย่างนั้นจะฝากเรื่องอะไรดี
ราคาผลผลิตการเกษตรเท่านั้นครับ
ราคา ฝากเรื่องราคาเท่านั้นเรื่องตลาดเท่านั้น เรื่องการผลิตก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ครับผม อืมต้องเสียงดังๆหน่อยครับเวลาจะฝาก <laughs> ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ